มีตัวแล้วครับพี่น้อง บ่วงดีดทำงานแล้วครับ บ่วงดีดทำงานแล้วพี่น้อง
ครับผมสวัสดีครับผม พบกับซ่องอยู่แบบไทบ้านครับ บ่ได้ลงคลิปหลายเดือนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาหาใส่ นี่ครับ บ่วงดักหนูครับ เป็นบ่วงดีดครับพี่น้อง ไปรุ่นไปเบิ่งนำกันครับ ไว้ใส่แบบใดครับผม นี่ครับผม วิธีการใส่ผมก็ใส่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ เอ็ดบ่วงก็ขนาด ประมาณกระป๋องกาแฟเข้าได้ครับ ห่างจากพื้นดินก็ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ครับ กะว่ากระป๋องกาแฟเข้าได้ก็พอครับ บ่ต้องเอ็ดบ่วงใหญ่เด้อครับ นี่ครับ บ่ต้องเสียบแน่นครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ เอาเดี๋ยวจังไปรุ่นนำกันตอนเช้านะครับ ตอนนี้ก็ค่ำมืดแล้วครับพี่น้อง จังรุ่นกันตอนเช้าครับผม
ครับผม มาลุ้นมาเบิ่งนำกันตอนเช้าครับ ว่าสิหมานบ่ครับ ใส่ไว้บ่หลายครับ ใส่บ่วงดีดไว้ หกหลังครับ แล้วก็บ่วงเอ็ดมาใหม่อีกสามหลังครับผม ไปลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่าสิได้ตัวบ่ครับ อยู่คือเก่าครับผม มาลุ้นมาเบิ่งนำกันครับผม มีตัวแล้วครับพี่น้อง บ่วงดีดทำงานแล้วครับ บ่วงดีดทำงานแล้วพี่น้อง นี่ครับผม เรียบร้อยครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ เอา ได้แต้มหนึ่งครับพี่น้อง นึกว่าสิบ่ได้กินครับ บ่ถือครับหลังนี้ นี่ครับผมไม้ หลังนี้ก็บ่ถือครับ อืม หลังนี้บ่ถือครับพี่น้อง เห็นไหมครับอยู่คือเก่าครับผม เมื่อวานนี้ก็ได้มาดักไว้หกหลังครับผม บ่ได้ดักหลายครับ หนูบ่ค่อยมีครับ สวนทางบ้านผม อุดรบ้านผือครับ เป็นรุ่นกันหลังสุดท้ายครับผม เอาแล้วพี่น้องมีตัวแล้วครับ นี่ครับผมไหมครับ โอ้ตัวอย่างเนาะพี่น้องกระแตวะครับเนี่ย กระแตครับผม ถือหอดกระแตครับบ่วงดีดครับ นี่ครับพี่น้อง ถือกระแตครับ เอาเดี๋ยวสิไปสรุปผลงานให้เบิ่งครับ
สรุปผลงานเช้านี้ครับ พอได้กินครับผม ได้กระแตตัวหนึงครับ กับหนูตัวหนึงครับ นี่ครับผม ถือว่าใส่สวยงามครับ พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง ใส่บ่หลายครับ บ่วงดีดทำงานครับมื้อนี้ เอามาใส่หกหลังครับ หนูบ่ค่อยหลายครับ พอได้อยู่ได้กินครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอ็ดคลิปต่อไปครับ เอาคลิปหน้าว่ากันใหม่ครับผม